สวัสดีครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบกับเกษตรตามใจเหมือนเดิมนะครับ โดยมื้อนี้ผมก็จะพามาชมไอ้ข้าวโพดอีกแปลงหนึ่งครับ แปลงนี้อายุเพิ่นก็จะได้ประมาณสัก 60 เกือบ 70 มื้อแล้วครับ เพิ่นก็จะเริ่มออกฝัก ติดฝักติดดอกแล้วครับ โดยผมก็จะวิธีการปลูกดูแลรักษานี่ผมก็จะศึกษาจากช่องทาง YouTube ครับ โดยวิธีการดูแลนะครับ ผมจะเริ่มจาก 14 มื้อครับ ผมก็จะฉีดยากำจัดหนอน หลังจากนั้นก็ 21 มื้อ ผมก็จะเริ่มใส่ปุ๋ยครับ โดยปุ๋ยที่ผมเลือกใช้นั้น ผมจะใช้ของยาร่ามีราครับ และเมื่ออายุเพิ่นได้ 45 มื้อครับ ผมก็จะแต่งหน้าให้เพิ่นโดยปุ๋ยยูเรียสูตร 46-00 ครับ โดยอัตราการใส่ครั้งแรกผมจะใส่อยู่ที่ไร่ละ 1 กระสอบครับ ส่วนรอบที่ 2 รอบแต่งหน้านี่ ผมจะใส่อยู่ที่ไร่ละครึ่งกระสอบครับ ความสูงนี่ประมาณสัก 2 เมตรครับ ตามที่เห็น ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ ส่วนผลผลิตจะออกมาน้อยมาหลาย เดี๋ยวช่วงถึงมื้อเก็บเกี่ยว ผมก็จะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ ช่วงนี้ก็เร่งอัดน้ำอย่างเดียวครับ เพื่อจะให้ฝักเพิ่นใหญ่ เม็ดเต็ม เม็ดตามสูตรที่ผมกล่าวมาในข้างต้น ถ้ามีเกษตรกรท่านใดหรือว่าพี่น้องท่านใดอยากจะแนะนำหรือว่ามีแนวทางดีๆ ก็ซ่อยคอมเมนต์มาได้ครับ เพื่อรอบหน้าหรือว่าฤดูกาลหน้า ผมก็จะนำมาปรับปรุงแก้ไขครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งฝักมันนะครับ ฝักที่เพิ่นออกแล้ว นี่นะครับ ฝักที่เพิ่นออกมาสมบูรณ์แล้วนะครับ นี่เป็นท่อขนาดนิ้วครึ่งนะครับ ให้พี่น้องเห็นชัดๆ ครับ ก็สิ เนี่ย ให้เบิ่งอีก เดี๋ยวสิว่าเลือกเอาแต่ฝักงามๆ มาให้เบิ่งครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะ เพิ่นยังออกมาบ่เต็มที่ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ขนาดของฝัก ตามที่ประมาณด้วยสายตาก็ถือว่าผ่านอยู่ครับรอบนี้ การปลูกข้าวโพดอาหารสัตว์หรือว่าข้าวโพดที่เลี้ยงสัตว์เฮานี่ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับ สำหรับเกษตรกรที่หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิต เก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อยครับ แถวบ้านผมส่วนมากเพิ่นก็จะปลูกกันหลายเลยแหละครับ ระบบน้ำผมก็จะใช้ระบบน้ำหยด เอ้ย ระบบน้ำพุ่งครับ โดยขนาดของสายนี่ผมก็จะเลือกอยู่ที่ 6 หุนครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งสายครับ สายน้ำพุ่ง การวางระยะห่างผมก็จะวางอยู่ที่ 3 เมตรครับ เพราะว่ารัศมีในการพุ่งเพิ่นอยู่ที่เมตร 50 ครับ มันก็จะชนกันพอดีครับ มุมสูง อันนี้ผมว่าจะตัดยอดครับ แต่ว่าบ่รู้จะเป็นจั่งใด ถ้าหากพี่น้องเกษตรกรเรามีประสบการณ์ด้านนี้นะครับ ด้านข้าวโพด ระหว่างการตัดยอดกับบ่ตัด อันใดดี อันใดบ่ดี ก็คอมเมนต์มาแจ้งแหน่ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็คงจะขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ จั่งใดก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเกษตรตามใจของเรา ในการเฮ็ดคลิปหรือว่าอัปเดตเกี่ยวกับอาชีพเกษตรกรรม ตามวิถีบ้านๆ ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ